น้องบอมกับน้องยูฮันได้สั่งทุเรียนมาเนาะ ได้สั่งทุเรียน นำเข้าจากประเทศไทย ก็คือ
สั่งทุเรียน ทุเรียนหมอนทอง แม่น นำเข้ามาจากประเทศไทย
แม่น เอา กินกันสิ สาวหันหลัง ว้าว อันนี้งาม นี่ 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 ค่อยๆ ได้
ค่อยเทื่อละ ออกเทื่อละอัน ไอ้คือตะกี้นี่
เออ
สบายดี
สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องบอมกับน้องยูกับช่องน้องแฝดบอมยูเนาะ คือมื้อนี้พวกเฮามาก็เป็นครอบครัวเลยเนาะทุกคน <laughs> คือดีใจแฮงเนาะ ตื่นเต้นแฮง พ่อบอกว่าฮีบแกะไวๆ ได้ ข้างในนี่มันหยังนา ทุกคนก็สิ
กลิ่นหอมกวยๆ แม่น <laughs> ออกจากกล่องโลด
สองสามมื้อหลังนี้น้องบอมกับน้องยูฮันได้สั่งทุเรียนมาเนาะ ได้สั่งทุเรียน นำเข้าจากประเทศไทย ก็คือ
สั่งทุเรียน นี่ ทุเรียนหมอนทอง แม่น นำเข้ามาจากประเทศไทย
แม่น ก็คือนี่เป็น 3 กิโลเนาะ ทุเรียนหมอนทองนำเข้ามาจากประเทศไทย เฮาสั่งแต่ได้ 3 มื้อนี่แหละนะ มื้อนี้มาฮอด ก็คือมื้อนี้มาฮอดแล้วตื่นเต้นแฮง ฮีบไปเอาบักไวเพิ่นแซ็กมา คือหอมแฮงเนาะ ตอนพ่อบอกว่าเมื่อกี้นี่ว่าฮีบแกะไวๆ ได้หิวละ <laughs> คืออันนี้เป็นครั้งแรกของปีเนาะที่เฮาได้กินเนาะ คือปีกายนี่เฮาได้กินเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยปีกายนี่เนาะ
โอ้ย หอม
เริ่มกินทุเรียนปีกายนี่
แม่น เป็นครั้งแรกในชีวิต ก็คือปีนี้เป็นเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองเนาะ เทื่อที่สามเนาะที่เฮาได้กินทุเรียน แต่ว่าปีนี้เป็นเทื่อแรก ทำอิด เทื่อทำอิดเลยที่เฮาได้กิน เดี๋ยวน้องบอมสิปอกก่อนเนาะ ทุกคน
แกะก็ว่าแกะกล่อง แกะกล่อง
ก่อนสิมาฮอดก็สองมื้อเนาะ สั่งสองมื้อจึงมาฮอด
คือ อยากฮู้ว่าย่านอยู่ก่อน มึงไหม อันนี้จนเป็นจังซี่ คือมัน อันทางขนส่งเพิ่นแบบดนเนาะ ดนหน่อยหนึ่งก็เลยนานมาฮอด ย่านมันสุกแฮงนี่ อยากกินตัวกรอบๆ ลองเบิ่งดูมันสิเป็นจังใดเนาะ อ๋อ กลิ่น โอ้ กลิ่นหอมขนาด
เอาเครื่องเต็ง
กลิ่นฟุ้ง ป๊า โอ้ย จนออกเรื่อง
ยัง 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 พอดี พอดี
อ่อน
เออ พอดี บอม พอดี
เอาแกะเอาก่อน เอาแกะเอาก่อน
ทอกก่อน
เอาแกะให้มา มันเปื้อนเนาะ
แกะยับออก
แกะมันแกะเป็นบ่ สุดแล้วนี่ก็ยังแกะเป็น แกะ
แกะ ทุกคน
เฮาแกะ เฮาแกะ เฮารู้สึกว่าแกะสิเป็น สบายดีทุกคน เมื่อกี้นี้เฮาเป็นตากล้องเนาะ
เปลี่ยนให้น้องยูมาปอกเนาะบัดนี้เนาะ
ปอกเนาะ เขาต้องปอกหัวก่อนแม่นบ่
น้องยูบอกว่าปอกเป็น
ผ้าเลยเนี่ย ผ้าประจำเนี่ย
บ่
เอ้ย ปอกหัวก่อน ปอกคือมะพร้าว ปัดสาดเพิ่นได้อยู่ สาดแห่งยืมมา
โอ้ย บ่สุก
โอ้ย สุกโก โอ้ แล้วน้องยูปาดแท้ปาดว่ะ ซิมดู แซ่บบ่พ่อ
นั่นเนาะ
เอาแบบนี้มาเนาะ
อยู่ โอเคอยู่ อยู่ คือเขาจะกินตัวเป็นดูเป็นดูนี่เนาะ คือ ระวังได้ ระวังได้ เฮ้ย เสียวเลยทุกคน คือมันบ่เป็นดูม เป็นดูม เป็นดูมเลยเนาะ
ผ่ากลางครึ่งนี่เลย เออ บ่ฮู้เป็นห้องน่ะ บ่ฮู้เป็นห้องว่ามันเป็นดูมแบบนี้ อย่าไปทึกมัน
อย่าไปทึกมันได้เพราะ อย่าไปทึกมันได้เพราะ
อย่าไปทึกมันได้ เอาดีๆ ได้ เข้าให้เจ้าได้พอ
ทึกขาน้องอยู่บ่ ยังปาดทางพี่ได้ ปาดทางหัวพี่ได้ทางนี้นี่ ກໍຄືທຸລຽນນີ້ຊື້ມາ 3 ກິໂລເນາະປ້າ.
ຖືກມັນພໍ່ ອີເຮີຖືກດຸມມັນ ຖືກມານີ້.
ອ້າວ
ຖືກດຸມກາງເຄິ່ງມັນເລີຍຫັ້ນນະ.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເຄິ່ງກາງນະ.
ບໍ່ໄດ້ເຄິ່ງກາງ.
ນີ້ຖືກມັນໄດ໋.
ເຂົາປອກ ເຂົາປອກແຕ່ເປືອກ.
ໂອ້ຍ ຖືກມັນແລ້ວພໍ່.
ລອງເບິ່ງກ່ອນ ລອງເບິ່ງກ່ອນ. ເອີ ບໍ່ເປັນ ຖືກກໍບໍ່ເປັນເດີ ຈັ່ງໃດກໍຊິຖືກປາກເຮົາຄືເກົ່າ.
ໂອ້ຍ ເຮົາແກະແລ້ວນີ້ແຫຼະ.
ນັ້ນ.
ຍາກຫຼາຍເນາະ ຈັ່ງບໍ່ມີດິນມີດອນປູກແຕ່ທຸລຽນນະ ປໍ
ມີອັນໂຖມມືບໍ່? ບໍ່ ບໍ່ເອົາເດີມາເຮີ ເອົາໂຖມເນາະ.
ນີ້ ຍິງອອກມາແລ້ວ ບິ ລອງເບິ່ງດູ.
ເອົາ
ຄືບໍ່ມີໃຜຮູ້ປອກທຸລຽນເລີຍ.
ນະ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ.
ແມ່ຫຍັບດູແມ່ ຢ່າດຶງລູກລົງແມ່.
ຄືພໍ່ຫັ້ນປອກທຸລຽນນີ້ເນາະ. ນີ້ ປ້າ ທຸກຄົນ ວ້າ ໜ້າຕາ ຖືກນ້ອງຢູປາດໄປນຳກີ້ນີ້. ຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະບັດນີ້. ພໍ່ ອູ້ ປາດເອົາພໍ່ ປ້າ.
ພໍ່ເລະ
ພໍ່ຢ່າເອັດ ຢ່າເອັດເລະພໍ່.
ສະພາຊື່ໆ
ຄືບໍ່ງາມຄືຂອງເຂົາ
ເນາະ. ປາດເອົາເລີຍ.
ເຮັດບໍ່ເປັນເນາະ.
ເຮັດຊະ
ເມື່ອກີ້ຍັງວ່າເຮັດເປັນ ເລະກະຈັ່ງວ່າ.
ແກະໄໝ ອັນນີ້ແກະໄໝ ແກະໄໝ.
ເລະເຕະຢູ່.
ໂອ້ ມັນກໍອັນດຽວນີ້ແຫຼະເນາະ.
ຄືໝົດເລີຍ ໝົດກັນເນາະ.
ມັນແກະໄດ້ ແນວວ່າບໍ່ປາດນີ້.
ອ່ະ ວັນນີ້ນະ ຊິໄດ້ກິນຄັກວັນນີ້ນະ.
ໝົດເລະລະ.
ເອົາ ກິນກັນຊິ ສ້າງພະລັງ. ໂອ້ ປ້າ
ເລະໄປຄົນລະແທ່ງ.
ເອີ ໝົດເລີຍ.
ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ ເອົາ
ກິນເລີຍ.
ເອີຍ ວ່າຊິເຮັດງາມໆ ເບິ່ງດູ.
ເອົາແກະເອົາໝອນນີ້ກ່ອນ.
ມັນບໍ່ກອບເນາະ.
ກໍຈະມາຊິເລະໄດ້ນີ້ ນີ້ ແກະບໍ່ໄດ້ແລ້ວນີ້ ນີ້ ນີ້.
ເອີ ທຸກຄົນ ເບິ່ງໜ້າຕາ.
ມັນເອັດຄືເປັນຈັ່ງຊີ້ ແກະຍາກເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ.
ມັນບໍ່ສຸກ ຢ້ານມັນບໍ່ສຸກນີ້ ຕາມັນບໍ່ຕີ.
ອັນນັ້ນເອົາ
ຄືຊິແມ່ນມາດົນແລ້ວມັນແຫ້ວ ແລ້ວມັນອັນນັ້ນຊື່ໆ ມັນຈຶ່ງເຫຼືອງ. ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປເລືອກເອງເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ເຮັດ ທຸກຄົນກະຊິອາດສົງໄສເນາະ ຄືບໍ່ ແມ່ນ ເພາະວ່າຢູ່ລ່ອງຊານນີ້ບໍ່ມີຂາຍ ເຮົາກໍເລີຍໄດ້ສັ່ງມາຈາກວຽງຈັນ ທີ່ນຳເຂົ້າມາຈາກປະເທດໄທເນາະ.
ນີ້ໆ ພໍ່ ເອີ ແບບນີ້ນະ.
ເອີ ອູ້ ອັນນີ້ງາມ ອັນນີ້ງາມ. ນີ້ໆໆ ຄ່ອຍໆ ໄດ້
ຄ່ອຍເທື່ອລະ ອອກເທື່ອລະອັນ ໄອ້ຄືຂະຈີນີ້.
ບໍ່ ມັນອອກເທື່ອລະອັນ ມັນບໍ່ແຊບ. ນີ້ ເອົາອອກແບບນີ້ໂລດ ນີ້
ມີດບໍ່ເຂົ້າ.
ແມ່ນບໍ່?
ເອົາ ສ້ອມນີ້ກໍແມ່.
ພໍ່ ແມ່ ເອົາມີດມາແມ່. ອ້າວ
ນັ້ນນະ
ເບິ່ງກ້ວຍໄໝ?
ກິ່ນຫອມ ກິ່ນຫອມ.
ໂອ້ຍ ມັນຊິ
ປ້າ ເບິ່ງ ພາກັນຖະລຸມທຸງທາຍ ຍ້ອນໝາກທຸລຽນຂະนาดเนาะ.
ໝົດວັນນີ້.
ໂອ້ ທຸກຄົນ ປ້າ ດຸ່ມນີ້ໃຫຍ່ຂະໜາດ ປ້າ ຍັງຂອງອີແມ່ ຍັງຂອງອີແມ່. ໂອ້ ຄຸ້ມຄ່າຢູ່ຫວາ ຄຸ້ມຄ່າຢູ່ຫວາ.
ເອີ ເອົາເຊັນໃຫ້ເບິ່ງເດີ.
ນານ.
ເອົາບາງໆ ໜັງ.
ຄ່ອຍໆ ພໍ່. ໂອ້ຍ ເຂົ້າແລ້ວ ເຂົ້າແລ້ວຫັ້ນນະ.
ພໍເຂົ້າແລ້ວມັນບໍ່ແຊບເດີພໍ່. ນີ້ທຸກຄົນ.
ໂອ້ ຄື ໂອ້ 3 ກິໂລກໍໂອເຄເນາະ ໂອເຄຢູ່ຫວາ 3 กิโลได้เท่านี้
ໄດ້ຫ້າໝອນ ໄດ້ຫ້າໝອນ.
ໄດ້ຫ້າໝອນ.
ໝອນ.
ໝອນ. ໝົດຫວາ ໝົດຫວາ ໝົດແລ້ວວັນນີ້ ເບິ່ງ.
ໝົດ ໝົດ ໝົດແລ້ວ.
ເພິ່ນວ່າເປືອກທຸລຽນນຳເອົາໄປເປັນອາຫານກໍໄດ້.
ເອົາ ລອງກິນເບິ່ງ.
ອ່ະຮະ ລອງຊີມເບິ່ງ.
ແມ່
ນີ້.
ໂອ້ ພໍປັນໃຫ້.
ກິນຟຸມເຟືອຍ.
ກິນຟຸມເຟືອຍອີກ.
ມັນມີແລ້ວ ເຂົາແກະອັນນີ້.
ຫຍັບເຂົ້າມານີ້.
ບໍ່ ແກະອັນນີ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້.
ອ່ະ ໃຫ້ນ້ອງຢູກິນເບິ່ງ ໃຫ້ນ້ອງຢູຊີມເບິ່ງ. ຟ້າວກິນເດີ ຟ້າວກິນເດີ. ເບິ່ງພໍ່ກິນ. ພໍ່ພຸ້ນນະ ປ້າ ທຸກຄົນພຸ້ນນະ. ໂອ້
ຄິດຢາກຫົວພໍ່.
ໝອນທອງ.
ນີ້ ໃຫ້ແມ່ຊີມບັດນີ້ນະ. ຄິດຢາກຫົວພໍ່ຕອນປີກາຍເນາະ. ບໍ່ກິນ ບໍ່ກິນ ບໍ່ກິນ
ບໍ່ກິນ ບໍ່ກິນ ເພາະວ່າພໍ່ວ່າໝາກທຸລຽນມັນເໝັນ. ເອີ ເຂົາເຈົ້າວ່າມັນເໝັນ ບໍ່ກິນ.
ພໍ່ກໍກິນຄັ້ງແລກເນາະ.
ມື້ນັ້ນຫັ້ນມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີໄດ້ຊື້ໃຫ້ກິນຄັ້ງແລກ ຄືຕອນທຳແລກກັບແມ່ບອກວ່າ ກິນແນ່ ກິນແນ່ ບໍ່ກິນ ບໍ່ກິນ ແມ່ເອົາຈຸໃສ່ປາກເລີຍ. ເອີ
ແຊບເນາະ.
ຢາກຫົວໄດ້ມື້ນັ້ນ.
ແຊບ
ມາເດີ.
ມາເດີ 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 ໝອນທອງ.
ນີ້ ມາເດີ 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 ນ້ອງບອມໄມ່ໄດ້ກິນເລີຍ.
ມາໃຫ້ນ້ອງບອມຊີມເບິ່ງ ພໍ່ກິນໝົດຈັກດຸ່ມລະ ຢ່າກິນຫຼາຍເດີເຈົ້າ ຮ້ອນທ້ອງໃນເດີ.
ຊິກິນຕົວໃໝ່ ຢ່າກິນຫຼາຍ
ຮ້ອນໃນເດີ.
ພໍລະເດີ.
ເອົາໄປໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ເນາະ.
ມາເດີທຸກຄົນ. ແຊບ. ກິນອີກໄໝ?
ອັນນີ້ແມ່ກິນກໍໝົດນະ.
ບໍ່ຢາກໃຫ້ກິນຫຼາຍ ມັນຫວານ.
ບໍ່ ແມ່
ເພາະວ່າອັນດຽວເກາະທຸລຽນນີ້ນະ ມັນອັນດຽວເກາະເຂົາເອີ້ນວ່າ ເອີ ບໍ່ ວິຕາມິນສູງ ມີວິຕາມິນສູງ ທາດນ້ຳຕານຫຼາຍ.
ມັນຮ້ອນໃນ.
ພໍ່ກັບແມ່ກິນນີ້ຄືກິນຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງກິນນ້ອຍໆ ມື້ລະໜ້ອຍ ເອົາໄປໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້.
ສອງລູກລະ.
ນ້ອຍເດ້ເຈົ້າລູກ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມລະ.
ປ້າ.
ພໍ ເຂົ້າໃຈ.
ພໍ່ນັ່ງຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ພໍ່ຊິອອກໄປແລ້ວເນາະທຸກຄົນ.
ໂຄດແຊບເລີຍທຸກຄົນ.
ກິນເຂົ້າປຸ້ນນຳ
ແມ່ນີ້ບໍ່ຮອດລົມ
ກິນເຂົ້າປຸ້ນນຳນ້ອງສາວກັນເດີ.
ພໍ່ຊິໄປຫາແມ່ລາເຫ
ນີ້ນະ
ໄປເບິ່ງແມ່ຕູ້.
ໂອ້ຍ ໄປນອນເບິ່ງຫູ.
ຄົນເຈັບຕໍ່ຄົນເຈັບໄປເບິ່ງກັນເນາະ ຄືນອນເບິ່ງກັນ.
ແກ່ນໃຫຍ່ເນາະ. ເບິ່ງເພິ່ນຣີວິວມັນ ໂອ້ ຄືຊິແຊບ ແກ່ນນ້ອຍໆ ຍັງຈະມັກນັ້ນນະເນາະ. ມາຫາຊື້ມາແກ່ນບາງນີ້ ທຸກຄົນຢາກບອກວ່າມືເລະເລີຍ.
ແກ່ນເຍີນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນໝອນທອງ
ແກະຕາມຫຼັງນີ້ງາມ ເຂົ້າຈີ່ນີ້
ມັນແມ່ນໝອນເງິນ.
ຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເດ້ແມ່ ເພິ່ນຊື້ໃຫ້ນ້ອງບອມ.
ແມ່
ເພິ່ນຊື້ໃຫ້ ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຫຼາຍເດີ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງຝັ່ງໄທເນາະ ທີ່ຝາກເງິນມາໃຫ້ ແມ່ນ ຊື້ທຸລຽນໃຫ້ຄອບຄົວເຮົາກິນເນາະ ຄືທຸລຽນນີ້ແບບວ່າເປັນອາຫານແບບຢູ່ທີ່ລາວບໍ່ມີ
ເງິນມາໃຫ້ຊື້ທຸລຽນ. ເຮົາກໍໄດ້ ແລ້ວກໍລາຄາແພງ.
ແມ່ນ
ຢູ່ລາວບໍ່ມີປູກໄດ໋ທຸກຄົນ ຄືໄດ້ກິນກໍຕ້ອງແມ່ນນຳເຂົ້າມາຈາກປະເທດໄທເທົ່ານັ້ນເນາະ ຈຶ່ງຊິໄດ້ກິນເນາະ ທຸລຽນນີ້. ເພິ່ນໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ນ້ອງບອມຊື້ນີ້ ຢູ່ລາວເຮົາກະໄດ້ປະມານໂລໜຶ່ງ 90 ເນາະ ສ່ວນມາຮອດລາວເຮົາ ມາຮອດລາວເຮົາ 90 ຊື້ມາ 3 ໂລ ທັງເປືອກ ທັງໜັງ ທັງອີ່ຫຍັງເລີຍເນາະ ລວມມູນລະຄ່າກະ ໂອ້ 200,000 ປາຍພຸ້ນເນາະ. ໂອ້ ຄືກ່ອນຊິໄດ້ກິນ ຄືກ່ອນຊິໄດ້ກິນ
270,000.
ຄືຊິໄດ້ກິນກໍບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍເດ້ທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງໄດ້ຖ້າດົນກ່ອນຊິໄດ້ກິນອີກເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິຈົ່ງມ້ຽນ ຊິເອົາໄປເຊີຕູ້ເຢັນໄວ້ໃຫ້ກິນພວກ
ຢູ່ລາວກໍມີ ແຕ່ວ່າຢູ່ລ່ອງຊານບໍ່ມີ.
ຢູ່ລາວມັນຈະນຳເຂົ້າມາຈາກປະເທດໄທ ມີ ແຕ່ວ່ານຳເຂົ້າມາຈາກປະເທດໄທ ບໍ່ມີການປູກເທົ່ານັ້ນຫັ້ນນະ ເຂົາຖືວ່າບໍ່ມີໃຜປູກຢູ່ລາວເຮົານະ.
ນຳເຂົ້າມາຈາກປະເທດໄທ.
ກະຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງປະເທດໄທຫຼາຍໆເດີ
ຂອບຄຸນເນາະ ຄອບຄົວຂອງພວກເຮົາກິນທຸລຽນຊ່ຳໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ກັບຄືນໄປ 100 ເທົ່າພັນເທົ່າເດີ ກໍຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ ການງານໜ້າທີ່ອີ່ຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ລາບລື່ນເນາະ ຄອບຄົວກໍຂໍໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນເດີ.
ນອນຫຼັບໃຫ້ໄດ້ເງິນຕື່ນ ນອນມື່ນໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນເດີ. ເງິນ
ນອນມື່ນ
ນອນ <laughs> ອາດຈະນອນຕື່ນ ນອນຫຼັບໃຫ້ກໍໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນກໍໄດ້ເງິນແສນ.
ແມ່ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ບໍ່?
ເອົາອວຍພອນຄອບຄົວທີ່ວ່າ
ຂໍໃຫ້ແຂກເຕີບ ອວຍພອນ ຂໍໃຫ້ມີແຫວນໃສ່ກ້ອຍ ມີສ້ອຍໃສ່ຄໍ
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ວ່າຝາກເງິນມາໃຫ້ນ້ອງແຝດຊື້ທຸລຽນມາສູ່ພໍ່ແມ່ກິນ ແລະພໍ່ແມ່ກໍໄດ້ອີ່ມໜຳສຳລານ ແຊບທີ່ສຸດເລີຍ. ທີ່ວ່າເປັນຄັ້ງທີສາມທີ່ໄດ້ກິນທຸລຽນ.
ສາມ ສາມ
ສາມ ທີ່ໄດ້ກິນທຸລຽນ ແລະຄັກ ແມ່ກໍຕິດໃຈ
58 ปี ຄືໄດ້ຍິນແຕ່ຂ່າວລືເພິ່ນວ່າທຸລຽນເໝັນ <laughs> ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ກິນຈັກເທື່ອເນາະ.
ຕອນໄປເອົາຢູ່ອັນອະນຸສິດຫັ້ນ ກິ່ນຫອມທົ່ວຫ້ອງອະນຸສິດເລີຍ. ໂອ້ຍ ຕ້ອງແມ່ນແລ້ວ ທຸລຽນແລ້ວ ອັນນີ້ນະ ຄິດວ່າຊິເນົ່າລະ ມາກໍຍັງເປັນກິນຢູ່.
ແລ້ວກິ່ນຫອມ.
ຂໍຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ຝາກມາສະໜັບສະໜູນຄອບຄົວນ້ອງແຝດ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ແລະກະລ່ຳລວຍ ແລະຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ ແລະມີແຕ່ສຸຂະພາບ ແລະແຂງແຮງ ແລະມີແຕ່ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາໃນຮ່າງກາຍ. ສາທຸ.
ຂອບໃຈ
มากๆ อีกครั้งนะคะ
ຂອບໃຈທຸກໆຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນີ້ແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ. ຄລິບນີ້ເຮົາກໍແກະທຸລຽນມາພາຄອບຄົວມາກິນເນາະ. ອະລ່ອຍບໍ່ແມ່?
ອະລ່ອຍ.
ຄືອະລ່ອຍເນາະ.
ອະລ່ອຍ.
ແບບສົມກັບຄຳຢາກເລີຍເນາະ ສົມກັບຄຳລໍຄອຍ.
ລໍຄອຍມາດົນ. ແມ່ນ. ຄືທຸລຽນນີ້ນະ ໃຫ້ກິນໝົດນີ້ ພໍ່ກັບແມ່ກິນໝົດເດ້ ແຕ່ເຮົາບໍ່ໃຫ້ກິນໝົດ ຄືວິຕາມິນສູງແຮງເນາະ ເພາະວ່າແມ່ກໍຫາແຕ່ເບົາຫວານລົງມື້ຕະກີ້ນີ້ ພໍ່ກໍຄືກັນ.
ແມ່ຫັ້ນຍັງ ແມ່ຫັ້ນຫາແຕ່ເຊົ້າ ແມ່ຫັ້ນບໍ່ສະບາຍເນາະ ຫວ່າງໜຶ່ງຫັ້ນແມ່ຫາແຕ່ເຊົ້າເນາະ ຄືແມ່ຫັ້ນປວດຫຼັງແຮງທຸກຄົນ.
ປວດຫຼັງແລ້ວໄປກວດທາດນ້ຳຕານກໍຂຶ້ນຢູ່ 200 ປາຍອີກ.
ແມ່ນ.
ອັນໝໍກໍເລີຍແນະນຳງົດກິນຂອງຫວານ ແລ້ວກໍອັນອື່ນໃຫ້ກິນປົກກະຕິເນາະ ງົດແຕ່ກິນຂອງຫວານ ແລ້ວກິນນ້ຳຫຼາຍໆ.
ງົດກິນເຂົ້າໜຽວອີກ.
ແລ້ວກໍເລືອດ ເລືອດ ດຽວກໍແມ່ເພິ່ນເອີ້ນວ່າເລືອດຂຸ້ນເນາະ.
ເລືອດຂຸ້ນ ເລືອດເຄັມ.
ເລືອດເຄັມເນາະທຸກຄົນ ໃຫ້ກິນນ້ຳຫຼາຍໆ ເພິ່ນວ່າໝໍແນະນຳເນາະ.
ເລືອດເຄັມ.
ສ່ວນນ້ອງຢູລະແມ່ນເລືອດຈາງ ສ່ວນແມ່ລະເລືອດເຄັມ ສ່ວນນ້ອງບອມລະ ໂອ້ຍ ບໍ່ຮູ້
ປົກກະຕິ ນ້ອງບອມບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໂອເຄ ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຈະລາໄປກ່ອນເດີເນາະ.
ເລືອດນ້ອຍ.
ເລືອດນ້ອຍ ເລືອດບໍ່ພໍ.
ນະ ເລືອດນ້ອຍ.
ໂອເຄ ຄລິບນີ້ກໍຈະລາໄປກ່ອນເດີ ຂອບໃຈທຸກໆຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບເຮົາເນາະ. ກ່ອນອື່ນກໍຝາກ ແລ້ວກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ຄອบຄົວນ້ອງແຝດເດີເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.
ໃຫ້ໄປກິນກ່ອນ. ຫຼັງຈາກເຮົາກິນແລ້ວ ເຮົາກໍມາໃຫ້ຍາດກິນນຳເນາະ. ຄືອານ້ອຍກໍມັກ ອານ້ອຍກໍມັກຫວາ?
ມັກກິນ.
ມັກ
ແຕ່ວ່າມັນແພງຫຼາຍ ບໍ່ມີເງິນຊື້ <laughs> ມາກິນນຳຫຼານເອົາ.
ພໍ່ຕູ້ ເອົາມາໃຫ້ພໍ່ຕູ້ຊີມນຳເນາະ. ພໍ່ຕູ້ກິນບໍ່ທຸລຽນ? ກິນ. ແມ່ຕູ້ກໍກິນໄດ້ຫວາ? ໂອ້ ເບິ່ງແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້ກິນບໍ່ໄດ້.
ຂຶ້ນແຮງເດ້.
ໂອ້ ຂຶ້ນແຮງກໍເນາະ.
ເອີ ໄດ້ທຸລຽນ.
ເອົາ ພໍ່ຕູ້ລອງຊີມນ້ຳ ເອີຍ <laughs> ເອົາຫວານວ່າຫ້ອງນ້ຳອັດລົມ ມັກທຸລຽນ. ຊື້ເອົາຢູ່ຫຍັງ? ພໍ່ຕູ້ ເອົາມາໃຫ້ພໍ່ຕູ້ຊີມນຳ.
ກິນລອງເບິ່ງ.
ກິນລອງເບິ່ງ ກິນລອງອີກໄດ້ ກິນເລີຍ.
ນີ້ກໍກິນອັນ
กินเอ้ย อันนั้นแหละเป็นกินหมด บ่กินแต่แก่นมันหั่น
บ่
พ่อตู้ก็เคยกินหวา บ่เคยกิน อ้าว เฮาคิดว่าเคยกิน <laughs> เป็นจั่งใด๋รสชาติน่ะ เป็นจั่งใด๋
คำว่าแซ่บ มันแซ่บ แต่เหม็น
อันบ่ได้เหม็น เบิ่งคือว่ามันเหม็น แต่กลิ่นมันก็คือหอม เพิ่นได้ขนาดว่าเหม็นได้นะ